เคยกันไหมทุกคน วางแผนว่าจะทำอะไรเอาไว้ซะดิบดีเลย สรุปสุดท้ายพอได้ทำแผนพังไปหมดเลย มันไม่ลงล็อกมันไม่ลงเหลี่ยม คล้ายๆกับเอเวอร์ตันเลย อุตส่าห์วางแผนในดีลของจาราดแบนเวทเอาไว้อย่างดีเลยว่า ยังไงก็ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขายได้แน่ๆ สรุปสุดท้ายผู้ชายที่ชื่อแกเรต เซาเกตดันทำแผนพังซะได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับเซาเกตเอาแล้วเหรอก็อาจจะดูนิ่งๆไปสักหน่อยนะสำหรับการเสริมทีมของแมนยูในช่วงนี้ แต่ก็ยังพอมีข่าวที่สร้างความบันเทิงให้เด็กผีได้เช่นกันเพราะล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีเรื่องปวดหัวให้เอเวอร์ตันอีกแล้วครับพี่น้อง หลังมีรายงานจาก Daily Mail ว่าเซนเตอร์แบ็กค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อย่างจาราดแบนเวทไม่คิดจะต่อสัญญาใหม่กับเอเวอร์ตันยกเว้นว่าเขาจะได้ค่าเหนื่อยใกล้เคียงกับข้อเสนอของแมนยูที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เรื่องไม่ต่อสัญญาเนี่ยไม่ตกใจเท่ากับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แมนยูมึงเสนออะไรไปเนี่ยเยอะไปเป้า โดยทาง Daily Mail ระบุว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของแบนเวดยังเหลืออีก สาม ปี และเชื่อกันว่าเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทั้งสโมสรและนักเตะยังต้องมีการเจรจาตัวเลขในสัญญา ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ แต่แบนเวดก็พร้อมจะชะลอการต่อสัญญาออกไป ยกเว้นเอเวอร์ตันจะเสนอเงินค่าเหนื่อยให้ใกล้เคียงกับข้อเสนอของแมนยูนั่นเองโอ้โห เฮ้ย ใจมันอยากมาแมนยูหรือวะ ถึงขั้นไม่ยอมต่อสัญญากับเอเวอร์ตัน แล้วร้องขอค่าเหนื่อยเท่ากับข้อเสนอของแมนยูเลยไอ้หนุ่ม เอาสักแสนหนึ่งได้ไหมแสนหกมันแพงไปว่ะ และ Daily Mail ยังเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้ทัพปีศาจแดงได้ถอยออกมาจากดีลของแบนเวดหลังแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูได้เข้าพูดคุยกับเควินเทเวลผู้อำนวยการของเอเวอร์ตันซึ่งทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็ยังยืนยันว่าข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูเสนอมานั้นยังไม่เพียงพอ และต้องยื่นมาให้ใกล้เคียงกับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เอเวอร์ตันถึงจะพิจารณาอย่างจริงจัง จะเอาให้ได้นะ เจ็ดสิบ ล้าน แต่ดีแล้วแมนยูอย่าไปยอมเขาถ้าเขาไม่โอเคเราก็แค่ถอยออกมา แล้วพอเป็นแบบนี้มันก็เลยมีรายงานข่าวจากเดอะมิลเลอร์ออกมาว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันกำลังหัวเสียกันแบบสุดๆ หลังจากไม่สามารถเรียกค่าตัวของแบนเวดได้ในระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สำหรับการขายให้แมนยูเนื่องจากกองหลังดาวรุ่งดันไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เพราะว่าแกเรต เซาเกตดันเลือกลูอิสดังติดทีมไปแทนนี่ไงเซาเกตมึง มึงตัวการเลยทำให้เขาเรียกราคาไม่ได้โถไอ้เวนและทางเดอะมิลเลอร์ยังเปิดเผยอีกว่าก่อนศึกยูโร ส สองพันยี่สิบสี่ จะเริ่มต้นขึ้น มีข่าวว่าแมนยูได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับแบรนธ์เวทไปแล้ว แต่ทางเอเวอร์ตันพยายามที่จะยื้อดีลนี้ไปให้ถึงหลังจบฤดูกาลเพื่อหวังว่านักเตะจะได้ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ แล้วมีทีมอื่นลงมาร่วมแย่งตัวด้วย แต่สุดท้ายมันไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ จนแมนยูยืนยันที่จะจ่ายแค่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นแน่ ร้ายกาจนักนะเอเวอร์ตัน กะส่งนักเตะไปชุบตัวในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดได้ลงสนามฟอร์มดีขึ้นมา ก็จะได้เรียกค่าตัวได้ อือหือ แต่สุดท้ายแกเร็ธ เซาธ์เกตบอกไม่ได้ กูตัดจบเลย ไม่เรียกติดซะอย่างนั้น โอ้โห มึงนี่เองเซาธ์เกต ซึ่งพอทางแมนยูกับเอเวอร์ตันยื้อกันไปยื้อกันมา สรุปสุดท้ายแมนยูบอกไม่เป็นไร ไปซื้อเลนี่โยโรมาก่อนก็แล้วกัน แถมก็ยังพยายามจะคว้าตัวมาไทเดลิกมาเสริมทีมอีกต่างหาก แต่ณปัจจุบันนะตอนนี้ในดีลของจาราดแบรนธ์เวทเนี่ยมันก็ยังพอมีหวังยังมีโอกาสที่จะกลับไปคุยกับเอเวอร์ตันได้อีกรอบหนึ่งนะ เออ เอายังไงดีเด็กผี ถ้าเกิดครั้งที่สาม ยื่นข้อเสนอไป สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกกับอีก ห้า ล้านปอนด์เป็น add-on แล้วเกิดเอเวอร์ตันบอกโอเคขายเด็กผียังจะอยากได้จาราดแบรนธ์เวทอยู่หรือเปล่า ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็กดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้น แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ